แล้วจ้ะ ก็ไม่รู้เนาะขึ้นหัวข้อ10ในพัน1ในร้อย
<laughs> คิดเอานะลุง
ก็โอเคนะ10ในพันคือเราก็วาง10ตัวแล้วล่ะ ถามว่า1ในร้อยนี่ก็ มีที่มาอยู่ ตั้งประเด็นก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็จะอธิบายที่มาว่า
นี่ครับ
10ในพัน โอเคละ แต่สำคัญ1ในร้อยอะ
10
จะเอาตัวไหน
ลุงต้องอธิบายนะ <laughs> โจทย์นี้ลุงต้องเป็นคนลุงเป็นคนตั้งแล้วลุงก็ต้องอธิบาย
ก็ต้องแก้เองใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้นะถ้า ก็เราก็ไม่รู้ว่าหวยออกอะไรอยู่ดีอะ ไม่รู้นะแต่ว่า ถามว่ามีเซนส์อะไรที่น่าสนใจไหมมี ยังเก็บเป็น เทคนิคไว้อยู่ ถึงยังไม่เขาเรียกว่ามีอะไรไฮไลท์อยู่เนาะ
ครับ
มาทีละนิดจิตแจ่มใสนะ <laughs> มามากไปก็ไม่ดี
มามากไปก็ไม่ดี
ก็มาทีละนิดทีละนิด ผมอาจจะไม่พูดตรงเท่าไหร่
นะ
วันนี้ลักษณะก็คล้ายกับงวดที่725นะจ๊ะประมาณนั้น ความลับ คือไม่พูดว่าอะไรหรอกห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
ไม่ได้ละเมอนะ ไม่พูดว่าอะไรแต่จะมาแบบ
ลักษณะคล้ายกัน
คือจะมอบเป็นของขวัญเลยนะลุงนะ
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่ามันจะเป็นไปได้
เข้าพรรษา
ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่าคือ มองลักษณะคล้ายกันเหมือนกัน
ครับ
แต่เราไม่ชี้นำเนาะ บอกเปรยๆเอาดีกว่า
แม่นแล้วครับโอ้ยให้กำลังใจ FC ดีใจอีกแล้ว
คล้ายกันกับ725นะจ๊ะ
คล้ายกับ725นะมุกนี้
หรือเหมือนก็ได้เราบอกว่าเหมือนก็ได้
ถ้าพูดตรงๆอย่านะ
แต่เราไม่เอ่ย
ไม่เอ่ยไม่เอ่ย
บอกคนที่เข้ามาฟังคลิปเท่านั้นที่จะพอ
ใช่ที่จะรู้
ที่จะรู้
ใช่ครับ
ถ้าคนจบอะไรไม่รู้เรื่อง
<laughs>
อันนี้นะเริ่มแทรกให้ฟังแล้วนะ ก็10ในพัน1ในร้อย ก็จะมีส่วนอยู่ในนี้ละ ก็เดี๋ยวเราจะเปรยๆไปทีละนิดเอานะ
ใช่ครับ
เบื้องต้นก็หลักสิบก็ นะเปรยไปแล้วล่ะ ก็ยังเหลือตัวประกอบ อดทนอีก
อดทนอีกสักนิด
<laughs> ก็ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกอะไรเนาะ ก็เขาหมุนกันอยู่ที่กรุงเทพเราก็มาเดาอยู่บ้านนอกเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปได้ไหม คือเราก็ไม่รู้แต่ว่าถามว่ามีไหมจุดไฮไลท์มี แต่ถามว่าจะถูกหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ แต่บอกคำเดียวว่าเหมือนกับ725จ้ะ
อะไรนะลุง
บอกคำเดียวว่า เหมือนกันกับ725จ้ะ ความหมายนะต้องตีเอาเองนะ
ตีเอาเองนะ
เหมือนกับงวด725นะแต่ไม่พูดว่าอะไร
ครับ
นะครับ
นี่นะได้ยินจากปากลุงเองนะ
ครับนี่คือไฮไลท์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูกแล้วแต่เราก็725ก็โอเคแล้วเนาะ
แต่ก็จะพยายามจัดให้
เดี๋ยวก็มีอ่ะเดี๋ยวมีมุก ก็มีคือเหมือนกันเลยจ้ะ
FC เริ่มดีใจแล้วลุงนะ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเป้าหรือเปล่านี่คือเราไม่รู้นะ
ครับ
คือเปิดให้ฟังก่อน แต่ว่าตัวไหนค่อยว่ากันอีก ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมเขียนให้แล้วล่ะ
เขียนแล้ว
เขียนแล้วแต่ก็เป็น10ตัวเนาะ
10ตัวเลย
ก็ 10ตัวนะจ๊ะ
ก็งงนะลุงบอกให้พลาดอย่างนี้1ในร้อย 10ในพัน
แค่สมมติเรา จาก1,000ตัวแล้วก็ตัดเหลืออยู่10
อ๋อเขาเรียกว่าพันตัวใช่ไหม
1,000ตัวเพราะพันตัวก็เหลือแค่10ทีนี้เราจะมาหา100ตัวเหลือตัวเดียว
ไม่เอา6ตัวใช่ไหม
6ตัวมันยากหรือเปล่า
มันยากใช่ไหม6ตัว
เดี๋ยวมันต้องมีเซนอะไรคือมันจะของเราจะมี คืออันนี้ตามหลักเกณฑ์ของการคำนวณเนาะเราก็จะไปตามตรงเลยอะถูกไม่ถูกคือเราไม่รู้หรอก
ครับ ครับ
แต่ก็จะมีเซนช่วยนิดหน่อย
เป็นโมเมนต์ที่น่าสนใจ
แค่พยายามจำคำพูดว่า ลักษณะเดียวกันกับ725นะจ๊ะ
นะ ย้ำนะลุงย้ำ
ความลับอยู่ตรงนี้ถ้าคนไม่ดูคลิปนี่จะ ไม่รู้นะ
ครับ
ถ้าคนดูคลิปมันจะรู้ว่าอะไรอะ725หมายถึงอะไร นะครับอยู่ประมาณนี้นะ
725
แต่เราไม่เอ่ยนะเราจะไม่เอ่ย
ครับ ตอนนี้ขอดู1ในพันลุงก่อน
อ๋อ
โอ้ย10 ในพัน
10 ในพัน10ในพัน
นี่10ในพัน ดูข้างบนก่อนนะนี่10ในพันนะ รู้ไหมครับ10ในพันคืออะไรนี่10ในพัน <laughs> เยอะจริงๆ
เยอะนะถือว่าเยอะนะ
นี่ลุงครบเลยนะ
ครบองค์ครบองค์
ตั้งแต่ ถ้าพูดได้คือ